องค์กรตำรวจนับวันยิ่งแย่ขึ้นทุกวัน มีแต่ข่าวด้านลบ คนไหนดีเราก็ชื่นชม อย่างเช่นข่าวนี้ ไป
สวัสดีครับคุณควายครับ
มีอะไรวะ
คือผมได้รับแจ้งจากประชาชนว่า
ใครแจ้งวะเฮ้ย
คุณมานอนขวางทางเขาเข้าออกไม่ได้เลย เข้าใจปะ เขาเข้าออกในซอยไม่ได้มานอนขวางอย่างนี้เนี่ย ดูซิเนี่ยมานอนขวางอย่างนี้เนี่ย
กูนอนของกูดีๆเนี่ย
แล้วเขาจะออกยังไงอ่ะ เข้าใจไหม นะเดี๋ยว
ทางก็ไม่รู้เวลา
อนุญาตเชิญไปตรงนู้นก่อน
นอนที่นี่ต้องแจ้งตำรวจด้วยวะ
เข้าใจไหมครับ ไปตรงนู้นก่อนนะเดี๋ยวมีปัญหาดิเขาโทรร้องเรียนตลอดเลย
ไม่เข้าใจอะ
นะ เอามาลุก
ว่าไงที่รัก
บอกแฟนให้ลุกหน่อย ไปเร็ว บอกแฟนลุกหน่อย ไปเร็ว
เราก็คุยกับเมียผมบ้างเลย
เอาลุก ลุกก่อนลุกก่อน
อะไรนะ
นู่นเดี๋ยวไปนอนตรงนู้นนู่นไป
น่ารำคาญจริงๆเลย
มันขวางทางเขาเร็ว
คนกำลังนอนเพลินๆ
ลุก ลุกเร็ว
อืมเดี๋ยวไปปิดไส้แตก
เข้าใจไหมเนี่ยพูดนี่เข้าใจไหมเนี่ย
ไม่รู้อะ
เข้าใจไหม
ขึ้นอยู่กับเมียผม เมียผม
เนี่ย
จะไปหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ
โมโหใส่อีก ไม่ไปแล้วทำไงอ่ะแล้วก็โทรร้องเรียนอีก ไปเนี่ยออกไปตรงนู้นไป เร็ว ไปลุกเร็ว
เอาไงดีที่รัก
ลุก
ที่รักเอาไงดี
ลุก ลุกดิ ลุก เร็ว เข้าใจไหม ไปครับไหว้แล้ว
เชื่อไม่ต้องมาไหว้หรอก
ไหว้แล้วไปเถอะ
เดี๋ยวไปเองก็ได้
ไหว้แล้ว เร็ว น่ะแฟนไปแล้วไปแล้ว
ไปที่รัก เราไปกันเถอะน่าเบื่อจริงๆเลย
ไป โอเค
นอนแค่เนี้ยแจ้งตำรวจ
ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือนะครับ
ไป ไปก็ไป
ขอบคุณนะครับไปแล้ว มามา
รักเร็วๆดิ
ให้ความร่วมมือดีมากมาเร็ว ไป
เออไปแน่ๆ
มาเร็ว
ต้องเร่ง
มาเร็ว
ที่รักรอเขาด้วย
ดีดีเยี่ยมเยี่ยม
ตามมาเร็วๆที่ที่รัก
เยี่ยมมาก
ไม่ต้องมาส่ง